โลข้น เจ็ดเจ็ดเจ็ด อี พี นี้นะครับ เรายังอยู่กันที่พัทยาเหมือนเดิม ครั้งนี้ที่จะต่างออกไปคือ เราจะไม่ไปหากินซีฟู้ดข้นๆกันละ เราจะลองเปลี่ยน feel กันบ้าง ว่าถ้ามาพัทยา แต่อยากจะลองอาหารป่า ที่นี่ก็มีของเด็ดอยู่กับร้านป้อมอาหารป่า ดีกรีขนาดเชฟที่ผ่านมาหลายรายการหลายการประกวดแล้ว เดี๋ยวเราไปดูกันว่าร้านอาหารป่าอินพัทยามันจะเป็นยังไง
เย็ดทีนี้มึง
มาแล้วครับ เมนูแรกของเรานะครับที่จะมาเสิร์ฟ
เย่ย่างกวางเหรอ
อ่าเนี่ยเรารู้ว่าอะไรว่า
ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันคืออะไร อันนี้เป็นซีฟู้ดไงอาหารซีฟู้ดไงพี่
ซีฟู้ดซีฟู้ดอันนี้ซีฟู้ดของมิโย
อ๋อ ชื่อร้านก็บอกอยู่ป้อมอาหารป่า
อันนี้เป็นกวางทะเล
ใช่ใช่ เดี๋ยวยังไม่จบเดี๋ยวไม่มีเมนูนึงเดี๋ยวมีแมงป่องไหมพี่เดี๋ยวมีแมงป่องไหมพี่โอเคครับ
อะไรนะ
แมงป่องรู้จักไหม Sting Scorpion Deadlock
เย็ดเก้เป็นไง
ไอสัตว์เอาจริงๆนะ ตื่นเต้นกว่าไปกินร้านอาหารแบบดีๆอ่ะ คือเอาจริงกูก็แบบปากดีไปงั้นแหละกูก็ไม่ได้กล้ามากหรอก
ไอ้
มึงสับละเอียดให้กูก่อนได้ไหม
โอ้โห โย่บ๊อบบี้บ๊อบบี้มึงไม่หนีไปว่าตอนเขาจะไปจับมึงอะ
มาอยู่ตรงหน้าเราแล้วครับกับห้าเมนูนะครับที่พี่เชฟป้อมเขาจัดมาให้เรานะครับผม
กูว่าแล้วแม่งแบบเฮ้ยมึงไม่ต้องเข้าครัวหรอกอันนี้เดี๋ยวไม่ต้องไปถ่ายเดี๋ยวมึงรอโต๊ะนี่มันรักกูจังใช่ไหม
นี่นี่แต่ว่าเราเริ่มเริ่มจากความ
อ่า
เอาเอา
ง่าย
อ่า
เรื่องอะไรเรื่องง่ายก่อนนะอ่าโอเคโอเค
ก่อนง่ายง่ายก่อนง่ายก่อน
เริ่มจากความติ๋มก่อน
เนื้อกวางย่างสไตล์แบบเป็นสเต็กนะครับผมนี่
ดู
อุ้ยดูฉ่ำอยู่นะ
ดูในหนังอะ ในหนังยุคอัศวินที่เขาล่ากวาง
เออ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 
เออ
อะ
เด็ดเออนุ่มมากแล้วอร่อยสัส ถึงแบบ
ดูเจียวอร่อย
เครื่องโคตรถึงอะแจ่วก็อร่อยโหของดี โหนี่ดี
ที่ผมเคี้ยวนี่ผมพยายามจะหากลิ่นที่มันแบบแปลกไปจากเนื้อปกติที่เรากินอ่ะไอ้ที่ไม่มีเลย
มันต้องเป็นอย่างนี้
เฮ้ยเรียกว่าเป็นกวางเลย เฮ้ยอร่อยโอเคเอานี่ออกไปเลยกินแค่อันนี้พอ
เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าวิธีการ cooking เขาเนี่ย มันย่างแบบเดียวกันหรือเปล่า แต่คือมันเป็นย่างแบบสเต็กแล้วมีความ medium rare ถ้าจะถามว่า texture ของเนื้อกวางเป็นยังไงผมรู้สึกว่ามันคือลูกครึ่งระหว่างหมู กับวัว
อืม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 ใช่ใช่ใช่
มันมีความผสมผสมมันมีความนุ่มไม่มัน
ไม่ เขาวิ่งเยอะเลย
น่าจะใช่
ใช่
มันวิ่งหนีอยู่ไงตัวเนี้ยสามวันพี่ป้อมก็วิ่งตามอยู่ สามวันกว่าจะได้ตัวนี้มาเนี่ย
ยังไม่ได้ฆ่าด้วยปืนนะแกโยนระเบิดใส่
โอ้โห
พี่ป้อมมันย่างเหมือนสเต็กปกติปะ มันเหมือนสเต็กเนื้อวัวปกติใช่ไหมพี่ความง่ายเราผ่านไปแล้วแต่ความง่ายที่แบบผมรู้สึกว่าแม่งอร่อยมาก
เราเลื่อนมาอีกนิดนึงเป็นอันนี้ไหม
อ่าเอออันนี้กินติ่มติ่ม
อ่ายังกวางอยู่ยังกวางอยู่ ติมติมไปก่อน
ติ่มติ่มก่อนเริ่มเลเวลไปติ่มติ่มไปเรื่อยๆ
โหเนื้อเปล่าๆยังอร่อยถ้าคั่วด้วยมันก็ ก็ก็ก็ที่ว่าว่ายังง่ายง่ายง่ายๆผมว่าเนี้ย
แต่จะกลิ่นแล้วผมว่าน่าจะเผ็ดเอาเรื่องอยู่
มันมีกระวานมีอะไรพวกนี้ด้วยใช่ไหม
อืม
ไม่มี
ไม่มีมันคืออะไรอ่ะ
เป็นเครื่องแกงผมใส่ผมใส่ดีปี
เครื่องแกง
ดีปี
โทษนะพี่โย
อ๋อ ไม่เชื่อเพิ่งรู้ว่าเนื้อกวางมันอร่อยขนาดนี้วะ
อุ้ยเฮีย อืม อร่อย
ปกติที่กินอาหารป่าเราก็จะพูดตลอดว่ามันจะต้องต้องเผ็ด
อืม
เพราะว่ามากลบความคาวอันนี้ในความว่าเรียกว่าความมันในที่เราคิดไว้เป็นกรอบที่เราตีไว้
อืม อืม
แต่อันเนี้ยเหมือนเหมือนแหกที่ในความคิดคือ มันไม่ได้เผ็ด
อืม
ไม่เผ็ดคือคนไม่กินเผ็ดไงแล้วกินได้ไม่เผ็ดแต่ไม่คาวมันเป็นเป็นเครื่องสมุนไพรอย่างอื่นที่มันมาจัดการทำหน้าที่แทนโดยที่ไม่ต้องเผ็ดอ่ะ
คือเนี่ยเอาจริงหน้าตาของมันนะมันเป็นหน้าตาเมนูอาหารไทยคืออาหารไทยแบบปกติธรรมดาเลยที่มันดูว่ามันเป็นรสจัด มันเหมือนกับทอนความรู้สึกว่าแบบมันเป็น อาหารป่ากินยากเปล่าวะแต่แบบนึงนั่นคือแบบเราเคยไปกินบางร้าน
น่ะ
ที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยมัน
เผ็ดไว้ก่อนนะเผ็ดยังคือเผ็ดตายไปเลยอ่ะเออ
เอออ่า อืมแต่นี่คือแบบอ่ะเมื่อกี้ที่ถามก็มีเครื่องเครื่องเครื่องไปป้องก็จะมีแบบ บี ดี ปี มีเครื่องเครื่องแกงของแกเนี่ยแหละแล้วก็ ผมรู้สึกว่าด้วยความที่ มันเป็นแกงคั่ว แล้วรสมันครบเครื่องมันครบมันมามันมาหมดแล้วความเป็นเนื้อกวางความแบบรสชาติของเนื้อกวางมันก็ยังอยู่เพราะเราชิมเนื้อเปล่าๆไปแล้วอันแรกคลุกกับข้าว
อืม
เต็มๆอันนี้
เออแต่มันมันมันไม่เผ็ดนะแต่ผมว่ามันร้อน เนี่ยตอนนี้ตั้งแต่เพดานปากไปจนถึงลิ้นปี่เนี่ย
อืม อ่ะ
ร้อนหมดเลย
เหรอ
เออแต่ลิ้นอ่ะมันไม่รู้สึกเผ็ดเลยนะ
อ่า
ก็ก็ยังก็ยังได้เออมันก็จะมีความเผ็ดนิดๆแหละแต่มันร้อนมากกว่าตอนเนี้ย
ไม่แล้วเอาเอาจริงทีมงานก็ไม่ได้มีน้ำอะไรให้เราเลยนะ
เออไม่มีด้วยก็ให้กูกลืนน้ำลายไปอย่างนี้แหละ
เออ เออเออเราก็แบบทุกแบบทีมงานกูก็ยืนดูกันอ่ะ
ก็ไม่คิดว่ากูจะเผ็ดจะอะไรบ้าง เออ
เออ
กบกับงูเห่าอันไหนเลเวลสูงกว่ากันสำหรับพี่
โอ้โห ไม่ถ้าฟังด้วยชื่ออะ งูเห่าเลเวลสูงกว่าแล้ว
สูงกว่า
อืม
สิ่งนั้นเราเรากลัวของเราไงแต่ถ้าเห็นตรงหน้า
อ่า
งูเห่าไม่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 รู้สึกน่ากลัวใดๆ
เหรอ อ่ะงั้นไปงูเห่าก่อน
คือมันดูกินง่ายไงมันดูแบบอ่าเดี๋ยวเราเอาเราเอาไอ้นี่ห่อปุ๊บเราก็จบแล้วไม่เห็นแล้ว
อ๋อ
อันนี้เขากินห่อพี่
ใช่ใช่
อ๋อนี่นะครับ
อ่า
กินอารมณ์เหมือนเป็นเมี่ยงนะฮะ
อืม
เป็นแบบเผ็ดงูเห่าใส่นะครับ
อ่ะไปเดี๋ยว
ไม่ตอนแรกที่กลัวนึกว่านึกว่าจะมาเป็นแว่นแว่น
อ๋อเป็นท่อนๆมาอย่างนี้
สับมาเลยเป็นถ้าเออเราก็หืมถ้าอย่างนี้โอเคเลย
คือมันทำให้มันสับละเอียดให้มันเคี้ยวได้อย่างกระดูกใช่ไหมพี่
ใช่ใช่
อร่อยมาก
บางคนเขาก็จะใส่มะพร้าวคั่วแต่ไม่ใส่นี่งูเพียวๆเลย ไม่มีกระดูกกลาง
คือจะบอกว่าหนึ่งพอมันเป็นผัดเผ็ดนะแน่ๆอยู่แล้วมันเผ็ดแล้วมันร้อนอยู่แล้วแล้วพอกินกับคู่ข้าวคู่กับข้าวเนี่ยคือแบบโอ้โหคนชอบกินเผ็ดร้อนๆนี่ผมแบบคือขาดอันเดียวคือขาด อันนี้เอาจริง สวัสดี เราชื่อกบอันนี้คือกบ ผัดพริกโบราณ ทำไมถึงเป็นพริกโบราณครับพี่ป้อม
พอดีผมคิดตอนตอนแข่งอาหารเนี่ย
อ๋อ
เมนูแข่ง
อ๋อ
พี่จะบอกว่า
แข่งรายการเชฟกระทะเหล็ก
อ่าพี่ป้อมเคยแข่งตัวเชฟกระทะเหล็กมาก่อนนะครับผมอันนี้มันเป็นแบบเป็นอาหารแกงอาหารป่ากันเหรอพี่
ใช่ใช่
เออกบใหญ่มากอะมันเป็นกบภูเขาหรือกบปกติพี่
ปกติเราคัดไง
อ๋อมันเป็นฟาร์มเดี๋ยวนี้เขามีฟาร์มใช่ไหม
เราคัดเนี่ยสามตัวโล
<coughs>
สี่ตัวโลไม่เกิน
อันนี้จะเป็นเมนูที่ผมรู้สึกว่าในบรรดาการกินกบมาทั้งหมดเนี่ย เมนูกบเนี้ยมันจะมี หลายรสชาติมากกว่าความเผ็ดอย่างเดียวมันจะแอบมีความหวานนิดๆอยู่ในนี้ งง น่องแน่นมาก ไงวะ
เผ็ด แต่กบอร่อยสัตว์
ทานง่าย ทานง่ายด้วย อันนี้นะ
อร่อยเลย
ไฮไลท์ไฮไลท์ไฮไลท์ที่พี่ป้อมบอก หนัง
เอ้า
แต่บอส
ยัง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 อยู่
แขนมัน
แฟนสูง
เอาเนี่ยตัวดับเผ็ด
เสียงมันกรอบเลยจังเลย
อร่อย
ไม่เป็นไร
อารมณ์เหมือนหนังปลา
เหรอ
เออ
อืม
หนังปลาไซมอนอะ
ไซมอน ไซมอนป้าไงเงี้ยโอ้ยมัน หน้าตามันดูน่ากลัวมันจะเผ็ดนะแต่มันไม่ได้เผ็ดขนาดนั้นนะมันครบรสนะสุดท้ายครับการร่วมสาบานของเรา
หมายถึงหมูป่าใช่ไหมครับ
หมูป่าปล่อยเขาอยู่ในถ้ำไป หมูป่าหากินเมื่อไหร่ก็หาได้มา
โอ้โหเหี้ย
มามาผมเอาขานี้เอา
นั่นพริก
มันกินได้ทั้งตัวใช่ไหมพี่
ทั้งตัวเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวตัวกูใหญ่สุดเลยอ่ะ
ไม่ได้พี่หยิบแล้ว อ้าว
ทุกคนยังรสชาติมียัง เค็มๆมันจะ feel แบบเค็มๆมันๆประมาณนี้
อืมอืม
ไม่คิดมากไม่ต้องคิดมาก
คือไม่จะบอกว่ามันคืออารมณ์แมลงทอดแหละ คือจะไม่แบบพวกแมลงทอดหรืออะไรพวกนี้มันก็จะมีมันจะมีความ texture ของมันใกล้เคียงแบบประมาณนี้มันแล้วแต่ character ตัวแมงแต่ละตัว
ไม่รู้แล้วกูรู้แล้วมันเหมือนอะไร
อืม
เหมือนหางกุ้ง แล้วก็แบบเหมือนกินหางกุ้งอ่ะ
อืม
เหรอ
เออ
บอกตัวเอง
ลมหางกุ้งคางกุ้งอ่ะแต่กูจะบอกว่ามันมีกลิ่นเขาอยู่นะแค่คล้ายๆอารมณ์เหมือนการกินแบบคางกุ้งทอด นู่นนี่นั่นหรือกินเปลือกกุ้งเข้าไปมันก็กรุบกรุบกรอบกรอบเรารู้สึกว่ามันมีพิษเราก็เลยกลัวกูว่ามันเป็นด้วยรูปลักษณ์ของมันมันเป็นมันเป็นมโนคติมากกว่าหน้าตาอาจจะดูน่ากลัวแต่เอาจริงถ้าเปิดใจนะผมว่า พี่ป้อมมา cooking มาดีแล้วไอสิ่งที่เขาทอดนู่นนั่นมันกินได้ทั้งตัวกินกินเพลินๆได้เลย หักของหักขากินหรือคุณจะแบบกินทั้งตัวเลยอันนี้ผมว่าถ้าอยากลองอาหารป่าอันนี้ไม่ยากเลยทั้งหมดเนี่ยในในนี้อันนี้อันนี้ถึงไม่ติ่มแล้วนะ
ไม่ติดแล้ว
มาโอเคอันนี้ไม่ติ่มแล้ว
ถ้าพี่พูดติ่มผมก็ไม่รู้ไปทางไหนแล้วล่ะ คือกูต้องกินเนื้อมันเนื้อคนไหมหรือ
ผมจะบอกว่า
เลี้ยงไว้อะ
ถ้าคุณอยากลองแมงป่องหรือเอาจริงนะผมว่า นะบางคนคิดว่ากินอาหารป่าจะต้องไปไกลถึงทองผาภูมินู่นนี่นั่นหรือว่าไปแบบไปเมืองกงเมืองการ ที่นี่ที่เดียวเหมือนกันที่ชลบุรีที่เมื่อกี้พี่ป้อมบอกว่า ร้านเขาเป็นร้านเดียวที่มีแมงป่องร้านอาหารป่า อยากลองอ่ามันมีทั้งร้านมีตั้งแต่แบบอ่า basic นะหมูป่ากบนก กวางจนถึงแบบงูเห่า แมงป่อง อะไรพวกนี้สามารถหากินได้กับร้านพี่ป้อมทั้งหมด ซึ่ง รสชาติผมบอกว่าหนึ่งคือมันเผ็ดไหมมันเผ็ดอยู่แล้วเพราะมันเป็นรสมันต้องจัดจ้านอยู่แล้วแต่มันเป็นเผ็ดที่ผมรู้สึกว่ามันอร่อย แล้วก็ถ้าสายแบบแกล้มเครื่องดื่มนะผมว่าอันเนี้ยแม่งเพลินอยู่ได้ทั้งคืน มีไล่เลเวลอะไรติ๋มติ๋มยันเก๋าเนี่ยมีหมดอยู่ได้ทั้งคืน นะ
ครับ คืนนี้ผมน่าจะอยู่ได้ทั้งคืนแล้วล่ะ
กูกินแมงป่องเข้าไปแล้ว
บัวฮ่าฮ่าฮ่า
ร้านเชฟป้อมอาหารป่านะครับผมเปิดสิบโมงครึ่งนะครับผมแล้วก็ครัวปิดสามทุ่มนะยังไงก็มากันได้นะครับผม search หาไม่ยากตรงนี้มันเรียกว่าเส้นอะไรพี่ป้อม
เอ่อระยองสามหก
อ่าเส้นระยองสามคือทางไประยองมันเส้นมันเส้นบายพาสที่ไประยองอ่าจากเส้นสุขุมวิทตัดมานิดเดียวนิดเดียวก็ถึงแล้วนะครับผมกับร้านพี่ป้อมอาหารป่านะครับผมเชฟป้อมอาหารป่ามาลองกันได้ไป
ใช่ ใกล้สุขุมวิทเนี่ย
บัวฮ่าฮ่าฮ่า
ไปอีกตัวกันแล้ว
พอแล้ว
เรียกว่าเซอร์ไพรส์กันทุกเมนูกันเลยนะครับ ตั้งแต่เนื้อกวางยันแมงป่อง สร้างความประทับใจให้พวกเราเป็นอย่างดีเลย ยังไงก็มาตามกันได้กับร้านป้อมอาหารป่า อยากให้โลข้นไปที่ไหนอีก หรือมีร้านไหนเด็ดในพัทยาที่เรายังพลาดอยู่ พิมพ์คอมเมนต์ไว้ข้างใต้ได้เลยครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยบ๊ายบาย